สวัสดีพี่น้องป้องปายชาวเครื่องถ่ายเอกสารทุกท่านพบกันอีกแล้ว พบกันตอนเช้าๆอากาศแจ่มใส นี่เรามาดูนายช่าง นี่กำลังทำชุดดำเครื่องสีอยู่ นะครับ นี่กำลังทำชุดดำนี่เครื่องสี เช้านี้อากาศดีครับแดดสลัวสลัว นี่ทำความสะอาด แล้วก็ทา แป้ง ต้องใช้แป้งแคร์นะครับ น่าจะได้ขาวๆ เนี่ยนะ แล้วก็ประกอบเข้าไปครับเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหม ดูแล้วตรงนี้เลยอ่ะ นี่ช่างเรากำลังประกอบ ลูกดำเครื่องสีนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะสลับ ลูกดำที่ดีมาใส่โครงที่ดี นี่การถอด ง่ายๆครับ เห็นไหม เหลืองหรือเบด เบดเหลืองหมดสภาพแล้ว เนี่ยแล้วก็วางไปในร่องมาเลยครับนี่เห็นไหม แล้วก็ใส่สลัก เห็นไหมครับแล้วก็ขันน็อต นี่แล้วก็ขันน็อตเข้าไปครับ ดี มีสติหน่อยมีสติหน่อย อย่าสั่นอย่าสั่น อย่าสั่นอย่าสั่น
ไปกินน้ำดิ
ไม่ได้กินน้ำที ของขาดเหรอของขาด เนี่ยประกอบง่ายๆครับส่วนอันนี้ก็ เสีย ไม่ยากจากที่คิดครับ ก็ใส่ฝา ปิดฝาปิดฝา ฝาปิดปิดฝา
ไม่ดีครับ
มือหมุนดูดิ
อะไร
หมุนดูมั่ง หมุนดูดิหมุนได้ไหม
แล้ว
เอาไปใส่เลยดึงไปใส่เลย จำแสงจำแสง เนี่ยเสร็จไปแล้วหนึ่งอันครับ ง่ายๆครับไม่ยากส่วนนี้ก็ค่อยทำความสะอาดเปลี่ยนอะไรอีกต่อไป เนี่ยอาการนี้ครับเห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องป้องไป
อะไรเทคนิค
เนี่ยนี่การ หมึกมัน ฟุ้งออกจากลูกดำ เนี่ยจากชุดดำเนี่ย นี่มาครับ มันไม่ลงไปในเบ็ด เบ็ดเสื่อมสภาพเลย นี่ ไอ้ตัวที่สองกำลังถอดเนี่ยถอดง่ายๆครับ ปั๊บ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  ไม่เบิกเบ็ดมาเปลี่ยนหรอ
เดี๋ยวไม่มี
ฮะ ส่วนตรงนี้ลูกค้าก็ส่งเครื่องมาซ่อมเหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่ยังไว้วางใจ นี่ฮะ ตอนนี้ ในช่างเรากำลัง ตรวจเช็คช่วงล่าง นี่ ช่วงล่างมีปัญหาครับเครื่องตัวนี้ เปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ ล้อพังครับล้อพัง พังสองล้อเลยครับนี่ล้อตรงนี้ก็พัง อันนี้ส่งมาซ่อมมาแก้อาการครับรุ่นนี้ เครื่องตัวนี้ไม่รู้มาจากไหน มาแก้อาการ ขอบคุณนะครับที่ยังไว้วางใจ เรียกใช้บริการเราเหมือนเดิม นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนล้อก่อน เปลี่ยนยางก่อนยางแบนครับเครื่องตัวนี้ นี่เอาอันนี้ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ นี่ ไม่เปลี่ยนบิด ไม่ฉีดบักเนาะรู้เลยเนาะ เลย ผ่าทูบังตา
มือโลก
นี่กำลังประกอบเข้าไปครับเห็นไหมครับ ไม่ออกที่ เนี่ยท่านสนใจอะไรตัวไหนก็สั่งมาได้ครับนี่ชุดดำ ดำแท้รอบเดียว นะครับ นี่ช่างเรากำลังจัดการทำเปลี่ยนลูกดำให้ลูกค้า เปลี่ยนไม่ยากครับ
หล่อไหมอะไรไม่หล่อไม่ได้ตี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 หล่อ เออ
มันเบียดใหม่วะ
ไม่มอง
นี่กำลังใส่เข้าไปครับเห็นไหมครับ ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยครับ ใส่วางปั๊บไว้แล้วก็ ปิดไว้สักหน่อย แบบ แล้วก็ใส่สลักเข้าไป ใส่สลักเข้าไปครอบครับนี่ครับดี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 
ไม่เลย
อย่าสั่นอย่าสั่น เปลี่ยนง่ายๆครับ ดำลูกดำเครื่องสีนี่เปลี่ยนง่ายกว่าลูกดำขาวดำครับ เนี่ย แล้วก็ล็อกตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ ที่สำคัญตัวนี้ต้องล็อกให้ถูกทางครับเนี่ย นี่ไม่เข้าครับหลวง ไม่เข้าครับไม่เข้าครับหลวงครับ
โอ้ดีแล้ว
มันหักแล้วไหมครับหลวง ฮะ
แบบนี้ ดีอยู่ ไม่ได้
หักไม่เอา นี่
คงไม่ได้
โหหักไว้
ไม่อยากนี่
ไหนถอดลูกดำหมดดิ ถอดลูกดำหมดดูนั่น มันต้องลงบีด roller ไม่ลง roller ไม่จำ roller ปีนล็อกอยู่
ดมดูเอาล็อกปิดล็อกอะไรอ่ะ โอ้
ล็อกดูดิเอาล็อกดูดิ ล็อกได้ไหม เอาลูกปืนใส่ก่อน
ได้
โค้งไม่ได้เลยวะ อันนี้ไม่นี่ปลายมันนี่
อืม
ใช้ไม่ได้ปะ อกหักดังเปาะ